ช่วงสุดท้ายของเลกแรก รู้สึกว่าทีมมี ผลงานดาวลงไปเนี่ย ในฐานะที่เป็นโค้ชจะมีวิธีแก้ไขยังไงบ้างครับ
คือในวิธีแก้ไขเนี่ยนะครับ ในส่วนตัวของทีมเนี่ย คือเรา มีปัญหาหลาย ๆ อย่างนะครับแต่ว่าสิ่งที่เราจะแก้ไขได้คือต้องเอาวิธีการเล่นมาช่วยเด็ก นะครับเพื่อรักษาระดับ performance ที่ เล่นมาเนี่ยจากให้ประคองให้รอดเลกแรกเนี่ยด้วยความที่เราแข่งถี่มากนะครับจากที่ทัวร์นาเมนต์ เขาเรียกอะไรการแข่งขันลีกเนี่ยเล่น8เดือนนะครับถึง9เดือนถึงจะจบนะครับแต่อันนี้ย่อจาก 8-9 เดือนลงมาเหลือ2เดือนนะครับความถี่มากเตะถี่มากนะครับอย่าว่าแต่ นักกีฬาเลยนะครับนักกีฬาจริงๆต้องพัก72ชั่วโมงนะครับอันนี้เราเล่นทุก48ชั่วโมงนะครับอย่าว่าแต่นักกีฬาทั้งแฟนบอลทั้งโค้ชทั้งสตาฟนะครับทุกอย่างทำงานเหนื่อยหนักแล้วก็เร่งรีบนะครับสิ่งที่เราต้องให้กำลังใจนักฟุตบอลเยอะๆนะครับเพราะว่าตอนนี้ ปัตตานีเนี่ยทุกอย่างเนี่ย ต้องชื่นชมนะครับว่าอยู่ได้ด้วยหัวใจเด็กๆที่เล่นด้วยกันนะครับเด็กได้โอกาสได้รับโอกาสที่จะลงไปแสดงความสามารถนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอีก4เกมที่เหลือเนี่ย ผมเชื่ออย่างหนึ่งว่าเด็กเราจะเกิน 100% ทุกเกมนะครับ
แล้วใน4เกมที่เหลือเนี่ยครับ ตั้งเป้าไว้กี่แต้มครับก่อนจบแรก
เรามองแค่ทีละเกมนะครับไม่เคยมองไกลแต่ว่าใน4เกมนี้ เราขอแค่อยากได้แต้มทุกเกมเท่านั้นเองนะครับจะ1จะ3ก็แล้วแต่แต่เราขอว่าเราอยากได้แต้มทุกเกมเพราะว่าการไปเยือน2เกม3เกมนะครับแล้วก็ในบ้าน1เกมเรียกว่าไม่ง่ายนะครับด้วยการที่เราเล่นอยู่ในโซนนี้นะครับ
ความพร้อมก่อนไปเยือนสุราษฎร์ซิตี้ครับ
ความพร้อมก่อนไปเยือนสุราษฎร์ซิตี้เนี่ยตอนนี้ปัญหาเด็กที่อยู่กับเราเนี่ยที่สามารถเล่นได้เนี่ยไม่มีอาการบาดเจ็บนะครับแล้วก็ไม่มีใครติดแบนนะครับสภาพร่างกายสมบูรณ์ดีนะครับในการเดินทางไปคิดว่าเรามีความพร้อมนะครับที่จะเล่นกับเขานะครับ
ประเด็นร้อนตอนนี้ที่มีกระแสโด่งดังมากในโซเชียลคือเรื่องของจอร์จี้ไม่ทราบว่ามีที่ไปที่มาอย่างไรบ้างครับ
คือจอร์จี้เนี่ยเขาเคยอยู่กับเรามาก่อนนะครับอยู่กับเรา 2-3 ปีนะครับเป็น key man สำคัญที่พาทีมขึ้นชั้นไปนะครับก่อนที่จะมีการปรับลีกแล้วก็ ก่อนที่ผมจะเข้ามาเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงหลายๆอย่างพอสมควรนะครับจอร์จี้ก็เลยไม่ได้เดินต่อกับเรานะครับแต่ว่าเขาก็ ไปเริ่มต้นกับสุราษฎร์นะครับแต่ว่าในประเด็นที่เขาขอยกเลิกกับสุราษฎร์นั้นนะครับเรายังไม่ทราบเรื่องนี้แต่ว่าทางจอร์จี้เนี่ย บอกว่าเขาอยากกลับมาอยู่กับเรานะครับซึ่งทางเราเนี่ยมองแล้วว่า ประเด็นเนี้ย มันเป็นการจากกันด้วยดีนะครับแล้วก็การที่เรามีจอร์จี้เนี่ย ตอบโจทย์เราเพราะว่า เราไม่ต้องไปหาตัวใหม่ไม่ต้องปรับตัวนะครับแล้วที่สำคัญเนี่ย จอร์จี้เป็น key man อยู่แล้วแฟนบอลรู้จักอยู่แล้วและสำคัญเป็นตำแหน่งที่เราขาดพอดี นะครับเพราะนั้นว่า ก็เป็นการ win-win ทุกฝ่ายนะครับในการที่เราจะเปิดรับจอร์จี้เข้ามาตอนนี้เขาก็มาเริ่มซ้อมนะครับเป็นการเช็คสภาพร่างกายนะครับว่ามีอาการบาดเจ็บมาไหมอาการล้าอะไรมาไหมแค่นั้นเองนะครับ
ฝากอะไรกับแฟนบอลหน่อยครับกับเกมที่จะไปเยือนสุราษฎร์ซิตี้
ฝากแฟนบอลนะครับว่า เกม4เกมต่อจากเนี้ยฮารุโหดสำหรับเราจริงๆนะครับ เราเยือนถึง3เกมแล้วก็ในบ้าน1เกมนะครับโดยที่เด็กเราเนี่ยเป็นลูกหลานชาวปัตตานีทั้งนั้นนะครับ ขอให้ support นะครับแล้วก็ให้กำลังใจเด็กๆนะครับ สิ่งที่เรามายืนได้อยู่ตรงเนี้ยที่เราทำผลงานดีๆในช่วงแรกที่ผ่านมาเนี่ยด้วยหัวใจเด็กทั้งนั้น นะครับ ผมเชื่อมั่นนะครับว่าเด็กชุดนี้ จะมีอนาคตที่ดีนะครับแล้วโตไปเป็นแกนหลักที่สำคัญและแข็งแรงของปัตตานีนะครับเพราะฉะนั้นให้แฟนบอลเนี่ย ได้ภูมิใจนะครับแล้วก็ support เด็กต่อไปนะครับผมเชื่อว่าเราจะทำผลงานได้ดีถ้า แฟนๆให้กำลังใจเราตลอดนะครับ
ครับขอบคุณมาก
ขอบคุณครับ